คนที่อยากจะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของธุรกิจ จะต้องตระหนักถึงพลังและอำนาจของนิสัย เขาจะต้องเลิกนิสัยที่อาจจะทำลายตัวเขาให้เร็วที่สุด และรีบฝึกฝนนิสัยที่จะนำพาเขาไปสู่ความสำเร็จที่ปรารถนา คนรวยรับผิดชอบตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสามารถและความตั้งใจจริงในการบังคับตัวเองให้รับผิดชอบชีวิต เป็นปัจจัยสำคัญที่จะนำคุณไปสู่ความสุข สุขภาพดี มั่งคั่ง สำเร็จตามทุกอย่างที่คุณต้องการ และความเป็นผู้นำด้วย การที่คุณมีความรับผิดชอบเป็นหนึ่งในวินัยที่สร้างได้ยากที่สุด แต่ก็ต้องทำ แต่ถ้าขาดวินัยข้อนี้ คุณจะไม่มีทางประสบความสำเร็จได้เลย การที่คุณไม่ยอมรับผิดชอบ รวมถึงยังปัดความรับผิดชอบ โดยบอกว่าสิ่งที่ทำให้คุณไม่มีความสุข เกิดจากคนอื่น สถาบัน สถานการณ์ต่างๆ เป็นการบิดเบือนสาเหตุและผลไปอย่างสิ้นเชิง อีกทั้งยังบ่อนทำลายลักษณะนิสัยที่ดี ความเด็ดเดี่ยว การที่ไม่รับผิดชอบ มันทำให้คุณมองหาข้อแก้ตัว ข้ออ้างแบบไม่รู้จบ คน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยรับผิดชอบชีวิตตัวเองอย่างเต็มที่ พวกเขาเอาแต่พร่ำบ่น วิพากษ์วิจารณ์ หาข้อแก้ตัว และโทษคนอื่น โทษสถานการณ์ว่าเป็นสาเหตุของสิ่งต่างๆ ที่ทำให้พวกเขายังไม่รวยสักที ยังไม่มีความสุข การคิดแบบนี้ก่อให้เกิดหายนะ รวมถึงทำลายความหวังของตัวเองที่จะประสบความสำเร็จและมีความสุขในอนาคต ในช่วงที่คุณกำลังเติบโต คุณถูกหล่อหลอมมาตั้งแต่เด็กว่าคุณไม่ใช่คนที่ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องปกติ เพราะตอนที่คุณยังเป็นเด็ก คนที่รับผิดชอบชีวิตคุณก็คือคุณพ่อ คุณแม่ พวกท่านตัดสินใจแทนคุณทุกเรื่อง ทั้งเรื่องที่ว่าคุณจะกินอะไร สวมเสื้อผ้าตัวไหน สีอะไร เล่นของเล่นอะไร อาศัยอยู่ในบ้านแบบไหน เข้าโรงเรียนอะไร เรียนพิเศษอะไร ทำกิจกรรมอะไรในยามว่าง เนื่องจากตอนนั้นคุณยังเป็นเด็ก ไร้เดียงสา และยังไม่รู้เรื่องรู้ราว คุณจึงทำตามที่พ่อแม่ต้องการ โดยแทบจะไม่มีทางเลือก หรืออำนาจควบคุมใดๆเลย เมื่อโตขึ้น คุณก็เริ่มตัดสินใจเรื่องเหล่านั้นด้วยตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่คุณเคยถูกหล่อหลอมมาตั้งแต่เด็ก ยังคงทำให้คุณรู้สึกไปเอง โดยที่คุณไม่รู้ตัวว่า คนที่ต้องรับผิดชอบชีวิตของคุณคือคนอื่น ใครบางคนต้องดูแลคุณหรือควรจะดูแลคุณ คนส่วนใหญ่เติบโตขึ้นมาพร้อมกับความเชื่อที่ว่า ถ้าเกิดเรื่องผิดพลาด คนที่ต้องรับผิดชอบก็คือใครสักคนที่ไม่ใช่เรา ใครสักคนจะต้องถูกตำหนิให้ได้ ใครสักคนจะต้องเป็นคนผิด แต่ฉันเป็นคนถูก ใครสักคนจะต้องเป็นผู้ร้ายในขณะที่ฉันก็เป็นเหยื่อ เราเป็นเหยื่อ คนส่วนใหญ่จึงรีบหาข้อแก้ตัวให้กับเรื่องต่างๆ ซึ่งทำให้พวกเขาเป็นทุกข์ในที่สุด ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ในช่วงที่เติบโตขึ้นมา หากคุณถูกพ่อแม่โมโห หรือว่าวิพากษ์วิจารณ์เมื่อทำผิดพลาดอะไรก็ตาม คุณก็จะเริ่มยอมรับไปโดยไม่รู้ตัวว่าคุณเป็นคนผิด ถ้าคุณถูกพ่อแม่ลงโทษเพราะไม่ยอมทำหรือว่าฝ่าฝืนความต้องการของพวกท่าน ไม่ว่าจะเป็นการลงโทษทางร่างกายหรือจิตใจ คุณก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ไม่เป็นที่รัก และด้อยค่า ถ้าคุณถูกพ่อแม่ลงโทษด้วยการยึดความรัก เพราะไม่ยอมทำตามคำสั่งพวกท่าน คุณอาจจะเติบโตขึ้นพร้อมกับความรู้สึกลึกๆว่าตัวเองทำผิด ไร้ค่า และไม่คู่ควรกับสิ่งดี ความรู้สึกเชิงลบเหล่านี้อาจผสมปนเปกันไป จนทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อ และไม่ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว หากเราเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่เต็มไปด้วยข้อแก้ตัว บ่น กรน ด่า ตัดสิน วิพากษ์วิจารณ์ ใช้อารมณ์เชิงลบ สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นได้มากที่สุด เมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่ก็คือความรู้สึกที่ว่า ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่คู่ควร ฉันไม่เป็นที่รัก ความรู้สึกนี้เองทำให้เรารู้สึกแย่ เวลาเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น โดยคิดว่าคนที่ดูมีความสุขหรือมีความมั่นใจ เขาก็คงจะดีกว่าเรา คนที่รวยกว่า เขาก็คงจะรู้สึกดีมีความสุขกว่าเรา ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจจะก่อตัวขึ้น และมันอาจจะลุกลามไปจนกลายเป็นกับดักทางอารมณ์ของคุณณปัจจุบันนี้ และไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ถ้าเราคิดว่าคนอื่นเขาดีกว่าเรา ก็หมายความว่าเรากำลังยอมรับโดยไม่รู้ตัวว่าเราแย่กว่าคนเหล่านั้นแล้ว ถ้าเราคิดว่าพวกเขามีค่ามากกว่า ก็หมายความว่าเรามีค่าน้อยกว่าพวกเขา ความรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอหรือไร้ค่า เป็นต้นตอของปัญหาส่วนใหญ่ ด้านบุคลิกภาพ การเมืองและสังคม ด้วยความที่อยากจะหนีความรู้สึกผิด และความรู้สึกไร้ค่า ด้อยค่า ซึ่งเป็นผลมาจากการถูกตัดสิน ตำหนิ บ่น กรน ด่า วิพากษ์วิจารณ์อย่างเลวร้ายในวัยเด็ก เราจึงหันไปโทษสังคม คนอื่น สิ่งต่างๆในชีวิต ถ้าเราไม่พอใจหรือเราไม่มีความสุขกับด้านใดของชีวิต ปฏิกิริยาแรกของเราคือ มองไปรอบตัวแล้วถามว่าใครเป็นคนผิด ทุกวันนี้ศาลต่างๆเต็มไปด้วยผู้คนนับพันที่เรียกร้องค่าเสียหายหรือค่าตอบแทนสำหรับความผิดพลาดบางอย่าง ที่เกิดขึ้นในชีวิตพวกเขา หลายคนพยายามเรียกร้องค่าชดเชย โดยอาศัยความช่วยเหลือจากทนาย ทั้งที่ตัวเองเป็นฝ่ายผิดเต็มประตู อันที่จริงคนเหล่านี้จะเรียกร้องเป็นคนวิเศษกรณีที่พวกเขาเป็นฝ่ายผิด ผู้คนส่วนมากไม่อยากจะรับผิดชอบ บางคนทำกาแฟร้อนหกใส่ตัวเอง แต่กลับไปฟ้องร้องร้านอาหาร ที่ขายกาแฟร้อนให้ บางคนเมาแล้วขับ รถตกข้างทาง แต่กลับฟ้องร้องบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ แน่นอนว่าอะไรก็ตาม คนส่วนใหญ่มักจะหาข้อแก้ตัว เรียกร้องค่าชดเชย ไม่รับผิดชอบการกระทำของตัวเอง และทำการกล่าวโทษผู้อื่น สิ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันก็คือความปรารถนาที่จะมีความสุขในชีวิต โดยพื้นฐานแล้วความสุขเกิดจากการปราศจากอารมณ์เชิงลบ เมื่อปราศจากอารมณ์เชิงลบ ชีวิตที่เหลืออยู่ก็คืออารมณ์เชิงบวกและมีความสุข การกำจัดอารมณ์เชิงลบจึงเป็นภารกิจสำคัญ ถ้าหากคุณอยากจะมีความสุขอย่างแท้จริง อารมณ์เชิงลบมีอยู่หลายประเภท แต่ที่พบได้บ่อยที่สุดคือ รู้สึกผิด ไม่มีคุณค่า ด้อยค่า ไม่คู่ควร ขุ่นเคืองใจ โกรธ อิจฉา ริษยา ความกลัว มุ่งร้าย อารมณ์เหล่านี้กลายเป็นความโกรธ ซึ่งเราจะแสดงออกมาหรือเก็บไว้ภายใน ถ้าคุณพยายามอดกลั้นแทนที่คุณจะแสดงความโกรธออกมาอย่างเหมาะสม ความโกรธก็จะถูกเก็บไว้ภายใน สุดท้ายคุณก็ป่วย เครียด แต่ถ้าหากว่าคุณใช้มันเกินไป ความโกรธก็จะถูกส่งออกมาทำร้ายผู้คน ความเจ็บป่วยของผู้คนเกิดจากสภาพจิตใจ ความยากจนเกิดจากสภาพจิตใจ อารมณ์เชิงลบเป็นต้นเหตุสำคัญของการเจ็บป่วยที่เกิดจากสภาพจิตใจ อารมณ์เชิงลบโดยเฉพาะอารมณ์ที่ถูกแสดงออกมาในรูปแบบของความโกรธ จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของคุณอ่อนแอลง อีกทั้งทำให้คุณมีไข้ เป็นหวัด การระเบิดความโกรธออกมาโดยปราศจากการควบคุม สามารถก่อให้เกิดโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และความวิตกกังวลแบบสุดขีด อารมณ์เชิงลบทั้งหมด โดยเฉพาะความโกรธ เกลียด เกิดจากการที่คุณกล่าวโทษคนอื่น หรือสิ่งอื่นว่าเป็นสาเหตุของสิ่งที่ทำให้คุณไม่มีความสุข การยับยั้งตัวเองไม่ให้กล่าวโทษว่าคนอื่นเป็นสาเหตุของปัญหาในชีวิตเรา จะต้องอาศัยความมีวินัยในตัวเองอย่างมาก และการห้ามตัวคุณเองไม่ให้หาข้อแก้ตัวก็ต้องอาศัยการควบคุมตัวเองอย่างเข้มงวดด้วย การรับผิดชอบต่อทุกสิ่งที่คุณเป็นและทุกสิ่งในชีวิตคุณ จะต้องอาศัยความมีวินัยในตัวเองอย่างมาก แม้บางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบโดยตรง เช่น พายุหรือว่าคนอื่นเนี่ยมาทำความเดือดร้อนให้กับคุณ สิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบคือการตอบสนองของตัวคุณเอง ซึ่งหมายถึงสิ่งที่คุณทำหรือพูดนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นั้น คุณจะต้องบังคับตัวเองอย่างมีวินัยและอย่างหนักด้วย เพื่อควบคุมสติคุณให้ได้อย่างเต็มที่ รวมถึงคิดในเชิงบวกให้มากที่สุด ในขณะที่เกิดเหตุการณ์ไม่เป็นใจ สร้างสรรค์ความคิดเพื่อพัฒนาชีวิต ความสัมพันธ์และผลลัพธ์ต่างๆ และคุณจะได้รับผลตอบแทนที่มหัศจรรย์ การกล่าวโทษคนอื่นเป็นเรื่องง่าย การกล่าวโทษตัวเองก็เป็นเรื่องง่ายเช่นเดียวกัน การเลือกใช้หนทางที่ง่ายที่สุด สามารถนำไปสู่พฤติกรรมที่ง่ายดายและไร้เหตุผลที่สุด ซึ่งก็คือการโจมตีและกล่าวโทษคนอื่นทุกครั้งที่เกิดความผิดพลาด โดยการอ้างเหตุผลอะไรสักอย่าง คนที่ติดนิสัยกล่าวโทษโดยอัตโนมัติ เวลาเกิดปัญหามักจะโกรธสิ่งต่างๆอยู่เสมอ แต่การกล่าวโทษสิ่งไม่มีชีวิต เพราะมันทำงานได้ไม่ดี มันไม่สมเหตุสมผลมาก จนน่าจะเรียกได้ว่าเป็นอาการทางจิต หลายคนโกรธเมื่อเปิดประตูไม่ได้ หรือว่าสตาร์ทรถไม่ติด คนเหล่านี้ต่อว่าอุปกรณ์ต่างๆ ทั้งที่สาเหตุของความผิดพลาดก็คือตัวของพวกเขาเอง พวกเขากล่าวโทษสิ่งเหล่านั้นที่ทำงานได้ไม่ดี แม้มันจะเป็นสิ่งไม่มีชีวิต หลายคนถึงกับเตะรถ หรือว่าเตะทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้พวกเขาโมโห หรือว่ากล่องกระดาษที่ทำให้พวกเขาสะดุดจนหกล้ม วิธีกำจัดอารมณ์เชิงลบที่รวดเร็วและได้ผลที่สุดคือการพูดว่าฉันรับผิดชอบเอง ฉันรับผิดชอบชีวิตของฉันเอง ทันทีที่มีบางสิ่งซึ่งก่อให้เกิดความโกรธหรือว่าอารมณ์เชิงลบ จงรีบกำจัดความรู้สึกนั้นด้วยการพูดว่าฉันรับผิดชอบเอง กฎแห่งการทดแทนกล่าวว่าคุณสามารถเอาความคิดเชิงบวกเข้าไปแทนที่ความคิดเชิงลบได้ สมองของคุณจะจดจ่ออยู่กับความคิดได้แค่ทีละอย่างเท่านั้น เมื่อคุณตั้งใจแน่วแน่ว่าคุณจะเลือกความคิดเชิงบวกที่ว่าฉันรับผิดชอบเอง ความคิดหรืออารมณ์อื่นก็จะถูกกำจัดทิ้งไป เราไม่สามารถยืดอกรับผิดชอบพร้อมกับรู้สึกโกรธได้ในเวลาเดียวกัน ไม่สามารถยืดอกรับผิดชอบโดยที่ยังมีอารมณ์เชิงลบอยู่ รวมทั้งไม่สามารถยืดอกรับผิดชอบโดยที่ยังไม่รู้สึกสงบ ชัดเจน คิดบวก และมีสมาธิจดจ่อ แต่ตราบใดก็ตามที่คุณยังกล่าวโทษคนอื่นอยู่เรื่อยๆ กับเรื่องที่ทำให้คุณไม่พอใจ ก็หมายความว่าคุณยังมีวิธีคิดแบบเด็กๆอยู่ โดยมองว่าตัวเองเป็นเด็กน้อยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้และตกเป็นเหยื่อ คุณจะเอาแต่ต่อว่าคนอื่น แต่เมื่อคุณเริ่มยืดอกรับผิดชอบต่อทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต นั่นแปลว่าคุณเปลี่ยนตัวเองให้คิดแบบผู้ใหญ่ คุณจะมองว่าคุณจะต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเอง และไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป ทันทีที่เรายืดอกรับผิดชอบ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ สถานการณ์อันยากลำบากเกือบทุกอย่างในชีวิต ที่คุณโทษว่าเกิดจากคนอื่น หรือสภาพแวดล้อมภายนอก ก็จะเป็นแบบนั้นเช่นกัน ปัญหาและความกังวลที่หนักหนาที่สุดในชีวิตเรา มักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเป็นส่วนใหญ่ ทั้งการหาเงิน ใช้เงิน การลงทุน โดยเฉพาะการสูญเสียเงินไป อารมณ์เชิงลบทั้งหลายจึงเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินซะเป็นส่วนใหญ่ แต่สิ่งสำคัญคือคุณเป็นคนรับผิดชอบสถานการณ์ด้านการเงินตัวคุณเอง คุณเป็นคนเลือก ตัดสินใจและเป็นผู้รับผิดชอบ คุณไม่สามารถกล่าวโทษว่าคนอื่นเป็นต้นตอของปัญหาหรือสถานการณ์ด้านการเงินของคุณ เพราะคนที่มีอำนาจควบคุมในเรื่องนี้ก็คือคุณคนเดียว คุณจะเปลี่ยนจากการใช้เงินแบบเด็กๆ เป็นการใช้เงินแบบผู้ใหญ่ได้ก็ต่อเมื่อ คุณรู้สึกรับผิดชอบต่อรายได้ของตัวคุณเอง คุณรู้สึกรับผิดชอบต่อการลงทุนของตัวคุณเอง เพราะคุณเป็นคนเลือกงานที่คุณทำอยู่เอง คุณเป็นคนเลือกใช้จ่ายเอง รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด เพราะคุณเป็นคนใช้เงิน จนทำให้ตัวเองต้องเป็นหนี้หรือมีปัญหาด้านการเงิน และรับผิดชอบการลงทุนของตัวเอง เพราะคุณเป็นคนตัดสินใจเรื่องเหล่านี้เอง การรับผิดชอบเท่ากับเรามีอำนาจในการควบคุมจิตใจของเรา การยืดอกรับผิดชอบมีความสัมพันธ์โดยตรงกับความรู้สึกที่ว่าคุณสามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้มากแค่ไหนก็ตาม ซึ่งหมายความว่ายิ่งคุณยืดอกรับผิดชอบมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งรู้สึกว่าคุณมีอำนาจในการควบคุมจิตใจมากขึ้นเท่านั้น นอกจากนี้ความรู้สึกมีอำนาจในการควบคุมชีวิตก็ยังมีความสัมพันธ์โดยตรงกับความรู้สึกเชิงบวกด้วย ยิ่งคุณรู้สึกว่าคุณมีอำนาจในการควบคุมตัวเอง ด้านสำคัญต่างๆของชีวิตก็จะถูกควบคุมตามคุณไปด้วย คุณก็จะยิ่งคิดบวกและมีความสุขกับทุกสิ่งที่ทำมากขึ้น คุณจะรู้สึกได้เลยว่าคุณเคารพตัวเองมากขึ้น คุณควบคุมชีวิตได้มากขึ้นในทุกๆด้านของชีวิต ทันทีที่คุณยืดอกรับผิดชอบ คุณจะรู้สึกเข้มแข็ง มีอำนาจ และมีจุดมุ่งหมาย การรับผิดชอบจะกำจัดอารมณ์เชิงลบที่พรากความสุขและความสบายใจ อิสระไปจากคน อย่าแก้อารมณ์เชิงลบที่ได้ผลในทุกสถานการณ์คือ พูดว่าฉันรับผิดชอบ รู้สึกว่าฉันรับผิดชอบ จากนั้นคุณก็หาเหตุผลว่าทำไมคุณถึงต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่ผ่านไปแล้ว หรือกำลังเกิดขึ้นณขณะนี้ สติปัญญาของคุณเป็นเหมือนกับดาบสองคม คุณสามารถใช้สติปัญญาในการหาข้อแก้ตัว ปกป้องตัวเองก็ได้ หรือว่าจะกล่าวโทษคนอื่นก็ได้ เกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้คุณพลาด หรืออาจจะไม่มีความสุข หรือเปลี่ยนใหม่ คุณจะใช้สติปัญญาในการหาเหตุผลว่าทำไมคุณจึงต้องรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้น และลงมือแก้ไขปัญหาหรือว่าสถานการณ์นั้น พูดง่ายๆคือ คุณเลือกได้ว่าคุณจะหาข้อแก้ตัวหรือลงมือทำเพื่อสร้างความก้าวหน้าให้ชีวิตคุณ หากสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุ เช่น รถของคุณที่อยู่ลานจอดรถได้รับความเสียหายขณะที่คุณกำลังทำงานอยู่ แม้คุณจะไม่ต้องรับผิดชอบทางกฎหมาย แต่คุณจะต้องรับผิดชอบต่อการตอบสนองของตัวเอง ซึ่งก็คือพฤติกรรมที่คุณมีต่ออุบัติเหตุดังกล่าว ไม่ต้องคร่ำครวญกับอะไร ไม่ต้องอธิบาย สัญลักษณ์ของผู้นำหรือว่าบุคคลที่เหนือกว่าอย่างแท้จริงคือ พวกเขายืดอกรับผิดชอบ หากจะพูดถึงคนรวย คนสำเร็จ และผู้นำที่ยอดเยี่ยม คุณคงไม่นึกถึงคนที่เอาแต่โอดครวญและพร่ำบ่นจริงไหมครับ แทนที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างให้ดีขึ้น แต่กลับจมอยู่กับความยุ่งยาก นั่นแหละครับคือคนล้มเหลว ความสามารถสำคัญของคุณก็คือ ความสามารถในการตอบสนอง ซึ่งมันเป็นลักษณะที่คนรวยเขาทำกัน คนสำเร็จเขาทำกัน ซึ่งหมายความว่าคนรวยรับผิดชอบชีวิตตัวเอง และตั้งใจไว้ว่าจะรับผิดชอบไปตลอดชีวิตทุกๆเรื่อง คุณจะมีวินัยในการฝึกสิ่งนี้ครับ ไม่ขุ่นเคืองหรือว่าโกรธสิ่งใดก็ตาม ที่คุณไม่สามารถจัดการหรือว่าเปลี่ยนแปลงหรือควบคุมได้ คนที่คุณจะต้องควบคุมก็คือตัวคุณครับ ยิ่งไปกว่านั้น คุณไม่ควรปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความโกรธ เสียใจ ความทุกข์ ความเกลียด จากประสบการณ์ หรือสถานการณ์ที่เลวร้ายในอดีต ไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ โดยบอกกับตัวเองว่า ในเมื่อมันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้ว ฉันก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ และเรียนรู้จากมัน คุณจะประหลาดใจมากครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่จมอยู่กับอดีต คุณเลิกคิด เลิกพูดถึงมัน และคุณสามารถปล่อยวางอดีตได้ ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนอื่น และคุณหันมาเริ่มคิดถึงเป้าหมายและอนาคต ซึ่งคุณต้องการมัน ดังที่กล่าวไปว่าเมื่อหันหน้าเข้าหาแสงตะวัน เงามืดจะอยู่หลังตัวคุณ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องฝึกบังคับตัวเอง ควบคุมตัวเองอย่างมีวินัย การมีวินัยในตัวเองคือการบังคับตัวเอง ควบคุมตัวเอง และทุกอย่างมันเริ่มต้นจากการรับผิดชอบอารมณ์ของคุณซะก่อน ด้วยการยืดอกรับผิดชอบตัวเอง และตอบสนองต่อทุกเรื่องแบบชาญฉลาด โดยที่คุณไม่ต้องแก้ตัว ไม่ต้องบ่น ไม่ต้องด่า ไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ต้องกล่าวโทษ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ รู้สึกรับผิดชอบต่อสถานการณ์นั้น และลงมือทำอะไรสักอย่างให้มันดีมากขึ้น ยาถอนพิษที่แท้จริงเพียงอย่างเดียวสำหรับความโกรธ เกลียด หรือความไม่พอใจอารมณ์เชิงลบ ความกังวลก็คือ การกระทำที่พุ่งเป้าไปที่เป้าหมายเท่านั้น หลายครั้งครับคนส่วนใหญ่มุ่งเป้าไปที่ความโกรธใครบางคน โกรธสถานการณ์ เกลียด ไม่พอใจ แต่เชื่อเถอะว่ามันยากมากที่คุณจะมีวินัยในเรื่องนี้ แต่ก็ต้องฝึกทำครับ เวลาที่คุณไม่พอใจอะไรก็ตาม จงถามตัวเองว่าฉันต้องการอะไรกันแน่ และแน่นอนครับ เมื่อคุณต้องการอะไรกันแน่ มันหมายความว่าคุณดึงโฟกัสคุณออกจากปัญหานั้น คุณไม่ได้จมกับปัญหานั้น เมื่อคุณมีวินัยในตัวเองและตั้งใจจริง ที่จะเริ่มรับผิดชอบชีวิตตัวเอง คุณจะสามารถควบคุมความคิดความรู้สึกตัวเองได้อย่างเต็มที่ แทนที่คุณจะจมปลักกับความทุกข์ความทรมาน ปัญหาต่างๆ แต่คุณกลับเป็นคนที่ดีมากขึ้น เก่งขึ้น มองหาบทเรียนได้ดีขึ้น จากทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิต จงตั้งใจแน่วแน่ตั้งแต่วันนี้ว่าคุณจะรับผิดชอบทุกสิ่งที่เป็นตอนนี้หรือที่ผ่านมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่คุณเลิกบ่น เลิกด่า เลิกกล่าวโทษ ลองมองย้อนไปในอดีตครับ แล้วระบุบุคคลหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเคยทำให้คุณทุกข์ทรมาน มีปัญหา ไม่มีความสุขจนวันนี้ จากนั้นหาเหตุผลว่าทำไมคุณจึงต้องรับผิดชอบต่อทุกสิ่งที่เกิดขึ้น แทนที่คุณจะปกป้องตัวเองด้วยการหาข้อแก้ตัว ที่ทำให้คุณเกิดอารมณ์เชิงลบได้ ระบุชื่อคนที่คุณยังโกรธเขาด้วยเรื่องในอดีต และตั้งใจว่าจะให้อภัยเขาในทุกเรื่อง การทำแบบนี้จะปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระ ยืดอกรับผิดชอบต่อสถานการณ์ด้านการเงินคุณ และอย่ากล่าวโทษใครก็ตามเกี่ยวกับปัญหาด้านการเงิน จงยืดอกรับผิดชอบความสัมพันธ์และเรื่องต่างๆในครอบครัวอย่างเต็มที่ จากนั้นก็ลงมือแก้ไขสิ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น จงรับผิดชอบต่อสุขภาพของตัวเองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะเลิกหรือทำอะไรก็ตาม ที่ทำให้สุขภาพคุณมันดีมากขึ้น อยากให้คุณที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับ ลองประกาศเจตจำนงใต้คอมเมนต์ดูครับว่าสิ่งแรกนับจากนี้ที่ฉันจะรู้สึกรับผิดชอบมันคือเรื่องอะไรครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast นะครับสำหรับคนที่อยากจะฟังเนื้อหาพิเศษ ซึ่งตอนนี้โอป้ามีโปรเจกต์พิเศษครับ เดี๋ยวเราจะนำเนื้อหา เอ็น แอล พี ศาสตร์ความสำเร็จ และในเรื่องของอารมณ์ และ Mindfulness มาสอนในโปรแกรมของสมาชิกนะครับ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ความสำเร็จ และอารมณ์ เงิน และ Mindfulness ครับ จะลงคลิปทุกๆเดือนครับ ซึ่งคุณสามารถสมัครสมาชิกได้ไปที่หน้าโปรไฟล์ครับ ของช่อง Motivation Podcast ไปที่คำว่าสมัครครับ แล้วก็กดเข้ามา คุณจะชำระผ่านบัตรเดบิต หรือว่าเครดิตก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น ปกติเนื้อหา เอ็น แอล พี และ Mindfulness เหล่านี้โอป้าจัดที่สัมมนาพัฒนาตัวเองครับ เพราะฉะนั้นมาพบเจอกันในโปรแกรมสมาชิกนะครับ ด้วยการลงทุนเพียงแค่เดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นครับ และเวลาที่มีกิจกรรมใดๆเป็นพิเศษ สมาชิกจะได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าใครครับ เพราะฉะนั้นมาพบกันในโปรแกรมสมาชิกนะครับ